ค่ะทุกคนพบกับช่องพี่หนูนา Channel นะคะ วันนี้นะคะ พี่เรานะคะพาเราเลาะนะคะ เราจะไปที่
เราหลงทาง
วัดหลวงปู่หงนะคะ สุสานทุ่งมนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ
อีก 1.2 กิโลเมตรเลี้ยวซ้าย
เราฟัง GPS นะคะ มันพาเรามานี่ค่ะทุกคนดูนะคะ ดูนะคะนี่นะจ๊ะ ดูนะจ๊ะทางนะจ๊ะทางไปนะจ๊ะ แล้วคือแต่ละคนก็ไม่รู้จักทางนะจ๊ะโอ้โหเลี้ยวแล้วเลี้ยวอีกจักกลับไปไหนเราจ๊ะเราดูแต่ละเส้นทางนะคะ ทุกคนโอ้โห
ไปต่อตามเส้นทาง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เคช่วยดูหนูนาด้วยหนูนามันหลอน
เลี้ยวขวา
เนี่ยพี่ฉันเนี่ยพี่ฉันเป็นคนขับรถ
ไปตรงไปเลย
นี่พี่ฉันข้างหลังก็เป็นคนบอกทางตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
ไม่หนูนาเป็นคนบอกเลย
1.2
แกมาโทษ
แล้วดู
กิโลเมตร
แล้ว
ฉันว่า
เลี้ยว
เธอดู
ฉันเป็นคน
ซ้าย
หลุม
บอก
เข้าสู่
เธอทาง
เมื่อกี้
รสาร
ไปวัดนะคะ
เธอเลยที่เป็นคนบอกผิด
สมบูรณ์
เอาก็ฉันฟัง GPS อะเธอดู
ฝากช่องด้วยนะคะฝากช่อง
ฉันบอกแล้วฉันบอกคุณแล้วว่า
นี่นะคะฝากช่องนะคะ
ด้วย
ฉันบอกคุณว่าให้ดู GPS ให้ดูเป็นเส้นทาง
Orange Channel นะจ๊ะ ขอ
ฝากช่องด้วยนะคะ
ด้วย
งพี่สาวก็น้องวินุโอ้
เพิ่งเปิดใหม่ได้สะโอ้ยทางสวยมากเลยคุณแม่
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูเลยจ้ะ
โอ้
คือแบบ มาทำอะไรกันนะอะมาทำอะไร
ฝากช่องด้วยนะคะทุกคนฝากช่องด้วยนะคะ
ฝากช่องด้วยนะคะแล้วก็จะเตะไว้ตรงนี้ปิ้งแต่เราก็ไม่มีที่เตะนะคะปุ๊บไปตัดต่อทำเองนะคะ
ฝากช่องด้วย Orange Channel ค่ะ ไอ้แคปลิงเอามาวางอันนี้ค่ะ โอ้
เบาๆลูก
โหอันนี้หลุม
มัวแต่ช่องอยู่นั่นแหละ
พ่อกูรู้อ่ะ
โอ้โห ดูจากการสั่นสะเทือนของรถได้นะคะ
สงสารลำไส้ซะด้วย
เย้ยทำไมทางเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
ทุกคนคิดว่าเราจะไปถึงไหมคะสุสานทุ่งมน
แต่ชอบแบบการที่แบบเป็นดอกดอกดอกราชพฤกษ์ดอกอะไรอยู่ข้างทางมันดูสวยอะ
โอเค กูจะขับช้าๆแล้วกัน
จ้ะนั่นแหละจ้ะ เราก็จะหาทางไปจนเจอนะจ๊ะ
ตอนกลับอีกทางหนึ่งดีกว่า
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดแล้วนะจ๊ะอ้าวแล้วเราก็มาถึงวัด
แล้วเราไปไหนต่อ
เป็นไปได้ยังไงจ๊ะเรามาถึงวัดแล้วแล้วเราจะเข้าทางไหนกราบ
คือปิดอ่ะ
นี่ อยู่วัดหลวงปู่หงนะจ๊ะ
เลี้ยวเข้าไป
คือ
นี่ไง
ที่จอดรถเสียวมากเลย
งวดนี้ตามนะจ๊ะตามเดี๋ยวนะสภามาหาเลข <laughs> ไอ้ตาบะเอ้ย เขาไม่ให้เข้าหรอกมั้งหนูว่า
จริงเหรอ มาทำไมวะ เรามาทำไม
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
แล้วสุสานอะไร
เดี๋ยวเราจะพาชม
พี่เคยมามันใหญ่กว่านี้นะ ใช่ปะ
มันมีสองฝั่งไง เหมือน หนูไประยองเหมือนกันวัดอ่ะมันมีสองฝั่งแบบนี้แหละถนนขั้นกลางใช่ไหมมันจะมีมันเป็นวัดเดียวกันนะแต่มันจะสองฝั่งนี้แหละ
แล้วพี่บอกว่าอะไรนะที่สุสานอะไรอะคือตรงนี้เหรอ ตอนพี่
ตรงนี้แหละพอ
เคยมารู้สึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้วะหรือหลอนวะ
แค่นี้แหละ
เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศนะจ๊ะแสงสวยมาก
ถามเขาดีว่าเขาเปิดให้เข้าไปสักการะไหม
ฝากช่อง Orange Channel ด้วยนะคะ
พี่เราฝากช่องแบบเก่งมาก เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ทุกคนนี่คือบรรยากาศภายในข้างนอกวัดนะคะ เราจะไปถามนะคะว่าเขาจะให้เราเข้าไปข้างในหรือเปล่า เพราะว่า มันเป็นช่วงโควิดนะคะ เราไม่แน่ใจอ่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวหลวงพี่พาไปนะคะ พี่ส้มรีบลงมา ลีลานี่ ดูพี่เราก่อนสลิดลงมาได้นะคะ โอ้ยเจ้าหมา
เอาสองคนเด้อ เอาอีก
คนละกี่อันคะ
คนละอาดอก วางเด็กที่นู้นเด้อ
อะไร
แกบอกให้เอาไปไหว้
ต้องไหว้อะไรบ้าง ไปไหว้ทางไหน
คนละ5 ดอก
ไปทางไหน
เดี๋ยวแกพาขึ้นไปพร้อมกัน
อ๋อ
นี่ไอ้เต้าหมา ไอ้เต้าหมาน้อย โอ้ยสงสารจัง หนูไม่มีขนมมาให้หนูกินเลยลูก นี่นะคะบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยว
อันนี้ เอาวิดีโอด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ถ่ายได้ใช่ไหมคะข้างใน
ใช้ได้ค่ะใช้ได้ค่ะค่ะนะคะใช้บัตรใส่ซองแล้วแต่นะคะ
เออไม่ได้เอาตังค์มา กระเป๋าตังค์อยู่เอ้ยนี่เอามาแล้วต่อคิดว่าไม่ได้ดอกไปเก็บเลย เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะว่าหลวงปู่
จ้า เร็วๆหน่อยเนี้ยงเร็วๆหน่อยจ้ะ นี่ดีนะที่เขาให้เข้ามา เขาปิดเขาสั่งปิดประกาศเลยไหมคะ
ปิดไปจนถึงตอนไหนนะคะ
ไม่รู้เลยเราไม่รู้กำหนด อยู่ที่ผู้ว่า
บรรยากาศภายในข้างในนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปทำบุญก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวพอลงไปข้างล่างเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ เขาเพิ่งเปิดให้เข้านะคะ แต่ไม่รับคนเยอะเนาะ คนหลังจากที่เราทำบุญไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นเราก็จะมาให้อาหารปลากันนะคะ และนี่คือทางลงบันไดของเรา อย่าถีบเราตกน้ำก็พอ
ตรงนั้นเป็นสะพาน
นี่ แกะก่อนนะคะ แกะก่อน มาดูมา ทำไมเจ็บเธอล่ะ
นั่นไงเจอเลย
น่าวะ
แต่มันจะกินไหมนี่แหละอีกประเด็นหนึ่ง
อ้าวไม่มีป่า ป่าหาย
มันอาจจะกินอุ้ยมีแต่ปลาตัวน้อย
ไหนอะป่า โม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  <laughs> ไม่มีป่าเลย ปลาอยู่ไหน นั่น มาแล้ว นั่น มาแล้ว โอ้นี่ไง น้องมาแล้ว โอ้นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ไอตัวใหญ่มาแล้ว ตัวใหญ่มานี่ มานี่ มานี่ นี่น้องมาแล้ว น้องมาแล้วนะคะทุกคน นี่น้องมาแล้ว เห็นน้องไหม น้องมาแล้ว ไอเต้าปลาน้อย นี่น้องมาแล้ว โอ้ดูตัวใหญ่ นี่นี่นี่เห็นไหม เห็นตัวใหญ่ไหมทุกคน เห็นตัวใหญ่ไหมทุกคน เห็นไหม ไอ้เจ้าน้องตัวใหญ่ มากินใกล้ๆลูก มามามา มาหามามิ
นี่ปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นู่นนู่นเห็นตัวใหญ่ไหมคะทุกคน ดูดูดูเอาตก
อันนี้ก็
น้องปลา น้องปลาตัวใหญ่มากเลย โอ้โห ดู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  ดู โอ้ดูตัวนี้ โอ้โห ดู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 ปลานิลตัวใหญ่มาก อ่ะน้องมาใกล้ๆลูกมาใกล้ๆ เออ มาใกล้ๆมามีนี่ เออ จังสันแหละ เราจะลองไปใกล้ๆดู อุ้ยดูปลาสีส้ม อุ้ยดูดูดู อุ้ยใกล้มากเลย น้อง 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 ดูน้องตัวใหญ่มากเลย
จ้ะ คือหลวงตานะนี่นะ
ตัวใหญ่มาก
น้อยเร็ว
ไม่คือเอาไปบ้าน
น้อง
ตัวใหญ่มาก
ไม่รู้แล้ว
โห
ปลาอะไร
โหมันอ้าปากรอเลยอ่ะ
ดูดูดู งาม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  โอ้โห
มันอ้าปากรอเลยอ่ะ
ดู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  ดู โอ้ไอเต้าปลาน้อย
มันชื่อปลาอะไร
ปลาสวาย
ไอตัวใหญ่เนี่ยเหรอ
อืม จ้า
งั้นก็ได้ค่ะ
คนสำหรับคลิปนี้นะคะ
คนเปิดแมส
เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากช่องพี่สาวเราฝากช่อง <laughs> ฝากช่อง ฝากช่อง ฝากช่องพี่สาวเราด้วยนะคะ Original
Orange Channel.
Orange Channel นะคะทุกคน พิมพ์ไปเลยค่ะภาษาไทยนะคะ ก็จะขึ้นมาให้หน้าบานๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ หน้าแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ พา มา วัดหลวงปู่หงส์นะคะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กด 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 กดให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย